และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับผมวันที่พวกเราได้แข่งขันกันจริงๆนะครับผมจากวันที่เราได้ซ้อมกันมาอย่างเต็มที่หลายๆวันนะครับผมเดี๋ยวบุญมีลงแข่งก่อนนะครับผมเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบนะครับผมลูกห้าสามนะครับผมในระยะสองร้อยหนึ่งเมตรนะครับผมคือการแข่งขันนะครับผมจะมี track A กับ track B นะครับผมเราไม่ได้แข่งวิ่งคู่กันออกมาอย่างนี้นะครับผมเราจะมาดูที่เวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าบุญมีจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับผม
โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ หมวกกันน็อกเรียวผ้าเบรกเน็กสเตอร์บริสโตนโมโตไทยแลนด์ครับ
เรายังอยู่ในรุ่นการแข่งขันเวฟดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูกห้าสามชักเดิมกล่องเดิมล่างเดิมอยู่นะครับ
ยามาฮ่าฟินบ่ายสามครับเมื่อสักครู่นี้ที่คอมเมนต์ถามกันมานะครับ
ฝั่งซ้ายนั้นเป็นโอมสายชิวครับฝั่งขวาเป็นช่างแต้มบุรีรัมย์เฮดท้ายบ้านแพนะครับคือฝั่งบี โอ
โอ้
้
ย
ยออกตัว
ลอยทั้งตัวครับ
สับแล้วยกครับเสียเวลาเยอะทีเดียว
เนี่ยฮะพอออกตัวยกล้อเสียเลยครับช่างแต้มบุรีรัมย์ครับท้ายบ้านแพ
โอ้เวลาลึกไป สิบจุดห้าสี่สามเลย
โอ้เก้าจุดหกเจ็ดเก้า ครับกับโอมสายชิว
สำหรับเวลาที่บุญมีกดไปได้นะครับผมก็อยู่ที่ เก้าจุดหกเจ็ดหก นะครับผมถือว่าไม่เลวเลยนะครับผมสำหรับมือใหม่แกะกล่องซิงๆเลยเวลาทำได้ดีนะครับผมแต่ก็ยังมีคนที่ดีกว่าเรานะครับผมบุญมีก็ ทำเต็มที่แล้วครับผมก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์มาหน่อยครับผมว่ามันรู้สึกยังไงครับผมกับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผม
เอ่อ ไม่พอใจในผลงานตัวเองละมั้ง
เป็นไรเป็นไรเอา เอางี้เดี๋ยว ไม่ทำท่าทางเป็นไร
ก็สงสัยไม่ยังไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นไง
ไม่เป็นไร
ก็เห็นน้องมานั่งคุยไงพี่บอกดียังอะไรอย่างเงี้ยกันซึมซึมไปก็ ผมว่ามันดีแล้วนะ
ได้ไหม
โอ้พี่
มันวิ่งเท่าไหร่เวลา
มันลงสนามแรกในชีวิตนะพี่ผมก็ทำรถครั้งแรกลงสนามแรกเนี่ยวิ่งได้แบบรอบแรกได้เก้าจุดหก
เก้าจุดหก
อะไรตลาดนะพูดตรงๆเลยเราก็เอาแบบ
เฮ้ย ครั้งแรกเก้าจุดหก
ใช่เราเอาอะไรตลาดเลยก็
ที่เราซ้อมๆกันอย่างนั้นอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนตอนนี้ซ้อมจริงจังไหม แล้วตอนแข่งจริงแบบความพร้อมใจกี่เปอร์เซ็นต์จากที่เราซ้อมมา ร้อยเลยพี่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยคิดมาก เสียใจ
โอ้แต่แต่ได้เลย
แต่ได้
มุมมองผมอะผมว่าผ่านนะ ลองทำทำดีแล้ว
ที่พวก เอฟ ซี คนดูว่าอย่างนี้นะใช่ไหมใช่แหละมันมันก็ว่าบางทีคนเขาบางคนเขาคาดหวัง บุญมีมาก
เข้าใจเข้าใจ
มันมันมันก็
คือเราต้องคิดอย่างนี้มันเป็นเกมกีฬานะฮะบางทีถ้าเรามาดีอาจจะลดพังได้อะไรพวกนี้มันทุกอย่างมันได้
ถือว่าดีเราที่ว่า
ดีแล้วมันดีแล้ว
ว่าทำเต็มที่แล้วอาจจะมีเล่นบ้างแต่ว่าวันนี้ทำดีมาก
ดีมาก
มีแต่คนชม ไม่ต้องไป แพ้ไม่เป็นไรอันนี้ว่าเป็นสนามแรกของทำได้ดีมากเลย เดี๋ยวสนามหน้าค่อยว่ากันใหม่เรามีอะไรฝากขอ เอฟ ซี ไหม
ขอโทษเลยทำเวลาไม่ค่อยดี สนามหน้าผมตั้งใจ
เฮ้ยนี่ตัวแข่งเราอีกคนนึงเลยนี่ยังไงมาผลงานก่อนหน้านี้เดี๋ยวที่เราคุยกันใช่ไหม บอกว่าคันเล่นตอนคันเล่นวิ่งเท่าไหร่นะ
เก้า เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปดปลาย
เจ้าที่ จะปล่อยไฟให้กับนักแข่งนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวดูความเร็วที่ สี่ร้อยสอง เมตรครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พอเปลี่ยนคัดปั๊บเหลืออะไร
เก้า เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
กลาง
จากเท่าไหร่เก้าแปด
ๆวิวิเกือบวิหนึ่ง
โอ้แล้วเขาวิ่งกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาวิ่งเก้าห้า
ฮะ
เก้าห้าเก้าหก
เขาเขาแต่เมื่อวานเขาวิ่งขนาดนี้ไหมหรือว่าวันนี้เขาจริง
เมื่อวานเมื่อวานรถ
พันเก้าสาม
เมื่อวานรถซ้อมแค่กี่คันเอง วันนี้ยี่สิบสองคันอ่ะ
ยี่สิบสองอ๋อ
ยี่สิบสองคัน
เยอะกว่างานที่แล้วนะ โอ้ เอาคิดว่ามีผิดพลาดอะไร
คันนี้นะ เอาเอาตัวผมก่อน
อ่า
มันเราเราเราซ้อมน้อยอ่ะพี่
ซ้อมน้อยใช่ใช่ใช่เราไปเอารถมาก็ สองวันวันสองวันวันนึกแล้วพรุ่งนี้วิ่งอะไรเงี้ยสองวัน
แล้วก็รถมันติดโค้ด
อ๋อเออใช่ใช่
รถที่เขาขี่
ได้ว่าไปลบแล้ว
ลบลบไม่ได้พี่มอไอตัวมอเตอร์ลิ้นเร่งอ่ะตัวที่สองมันพัง ถ้าลบถ้าลบก็คือแบบมันต้องเปลี่ยนมอเตอร์ข้างในอ่ะ วันนั้นวันนั้นเอาไปศูนย์แล้วเอาไปศูนย์แล้ว
คือเราไปเข้าศูนย์แล้ว
ใช่
จริงผมไม่ได้ขับนานแล้วก็มา test มาวิ่งกันเลยแล้วก็ปัญหาก็มันขึ้นโค้ดเลยวิ่งอะไร อ๋อซีดอ่ะดีหนักแล้วไอ้เหี้ยซีดเลย เอาว่าเดี๋ยวสนามหน้าแก้ตัวใหม่เลย
ก็ เอาสนาม
อยากปรับปรุงอะไรอยากปรับปรุงอะไรอ่ะ
สนามหน้าน่าจะมีมีล้อ
อ่าล้อเดี๋ยวจัดให้เอาล้อ
ล้อสเตอร์
แต่รถคันเดิมนะไม่เปลี่ยน
ใช่ใช่คันเดิมแล้วก็มีเดี๋ยวไป
ล้อสเตอร์
ใช่แล้วก็มีเดี๋ยวไปเช็คพวกโค้ดพวกอะไรใหม่ แต่ก็ไม่แย่นะวันนี้รถยี่สิบสองคันอยู่ที่ที่หกอยู่นะ
เฮ้ยอันนี้เราได้อันดับที่อะไร
หกหกเจ็ดประมาณนี้แหละไม่เกินนี้
โอ้รถกี่คันยี่สิบสองคัน
ยี่สิบสองคัน
ถือว่าก็
รถคันรถคันเนี้ย เดิมสุดในในรุ่นเลยเอาจริงพูดจริงพี่
เดิมสุดเลยจะวิ่งขนาดนี้
ใช่ เนี่ยดูดูดูอย่างรถเขานั่นน่ะที่เราวิ่งด้วย
โอ้เอาวิ่งโอ้เอลเลยเว้ย
ดูรถเขาอ่ะ
อย่างนี้เขาวิ่งเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะมีอยู่เก้า
เก้าสี่
ใช่
เอาไหมแม่สนามหน้าเดี๋ยวจัดให้แต่ว่าเราอย่าไปรถไปจอดรออย่างนี้แล้วไปเอาอีกนะรีบไปเอามาซ้อมเลยดีกว่าผม เต็มที่เลย ป่ะโอเคเหลือคู่พี่แล้ว เต็มที่เหมือนกัน
สู้ครับพี่อุ้ม
ซีดเลยกูไปฝากเชียร์ผมด้วยครับผม
วันอังคารกูก็ทำงาน วันพุธกูก็ทำงาน พฤหัส กูก็ทำงาน วันศุกร์กูไม่ทำแล้วเว้ยที่ฉันคิดว่านะพวกพวก in the benzo สู้ต่อกันไปทองหล่อ to the condo ถึงเวลากูก็ต้องไปคอมมานโดแล้วให้มิโคตรฟิตโคตร skirt ทำเป็น turn red alert เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเพลงนี้วะชิบหาย อักอักแล้วก็ใจไปตักลักแล้วก็ประตูยังน็อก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 มาถามว่ากูไม่ได้เหี้ยมันก็ไอเหี้ยแต่ตอนนี้เมียมึงบัวปูกูถือ เอ เค สี่เจ็ด